สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับผมย้ายหน้างานใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราจะย้ายรถแมคโครนะครับผมไปขุดบ่อใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินเนี่ยนะครับผมไปถมที่นะครับผมวันนี้ก็มากับรถเทรลเลอร์คันใหม่ด้วยนะครับของช่างต้นนะครับขอบคุณช่างต้นด้วยละกันนะฮะ นี่เลยครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อช่างต้นได้นะฮะเดี๋ยวจะทิ้ง Facebook ช่างต้นมาให้ละกันนะครับใต้คลิปนะฮะ วันนี้ก็ เสียปาล์มนะครับผมจะเป็นคนขับSK นะครับผม140นะฮะ LC นะครับ นี่เลยครับผมส่วนเราก็จะขับ6ล้อนะครับผมขนดินนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคูปต้านะครับผม standby อยู่ที่หน้างานนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรารีบย้ายรถไปที่หน้างานก่อนนะฮะไป โอเคเดี๋ยวพี่จะเป็น
ไปนะ
คนนำแล้วกันเอ้ย ให้ปาล์มนำไหมอ่ะ
ไปกันเลยไปกัน ไปก่อน
โอเค อ๋อสวยมากเลยครับฮีโน่วิกเตอร์นะฮะ
ผมไปถึงก่อนก็ ไม่ได้ตักดินก่อนนะแมคโครอยู่นี่
ใช่แมคโครนี่ไปไวไม่ได้ครับเดี๋ยวคว่ำนะฮะ โอเคไปครับผมโอ้โหดูดิ ไฟเลี้ยวแบบว่าโคตรเท่อะ ตัวฝึกขยับด้วยอ่ะ ไปกันเลยครับผม ทางตรงก็จะซิ่งหน่อย
ผมคันนี้ซิ่งกว่านี่
ไปแล้วครับ โอ้รถช่างต้นโคตรสวยเลยเดี๋ยวลมให้เดี๋ยวลมให้เอาไอ้ปาล์มทำอะไรอ่ะโอ้ตายแล้ว
ไม่ชน
โอ้ปาล์มเทเลอร์โคตรซิ่งอ่ะ
ขับลงมาเลยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ตรงยาวๆนะฮะ โอ้ดูดิ โอ้ยางซิ่งอ่ะไอ้ปาล์มตามทันป่ะน่ะ
ไม่ทันแล้วตอนนี้หายแล้ว
โอ้สี่แยกครับผม <laughs> วิ่งผ่ามาเลยนะฮะ โคงเคงนิดหน่อยนะครับโคงเคงนิดหน่อย โอ้เบรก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  เดี๋ยวเราไปหาที่กลับรถก่อน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไป
ไปถึงนู่นเลยเหรอ เร็วจังวะ
ใช่โอ้รถอย่างซิ่งอ่ะ
ผมเพิ่งถึงวัดนี่
เวลาเลี้ยวของพี่มันเลี้ยวเร็วไม่ได้เดี๋ยวพลิกคว่ำนะฮะ เดี๋ยวเรากลับตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ค่อยๆเลี้ยวครับผมไม่ต้องรีบนะครับวันนี้ ชิวๆครับชิวๆ โอเคไปครับผมเอ้ยปามันไปเลี้ยวทางไหนแล้วอ่ะ เอ้ยมันไม่ใช่เลี้ยวทางนี้นี่มันต้องไปเลี้ยวซอยหน้านี่หว่า
ใช่เข้าซอยด้านหน้า
เออ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
แป๊บเดี๋ยวพี่ถอยออกจากซอยก่อนเลี้ยวผิดซอยนะครับ เลี้ยวผิดซอยครับเลี้ยวผิดซอย ขออภัยด้วยนะฮะเลี้ยวผิดซอยครับเมื่อกี้ <laughs> เลี้ยวซอยไอ้ตรงด้านหน้านั้นใช่ไหมปาล์ม
ใช่เลยเซเว่นมา
แต่ว่าเซเว่น ตอนนี้หรือเปล่า อุซ่อมรถนี่ใช่ไหม
ที่มันมีโกดังอ่ะ
อีเลี้ยวผิดซอยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซอยนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออจะคว่ำแล้วจะคว่ำ
ไม่เลือกบอกใช่อย่างเดียวตอนเนี้ย
ใช่เหรอ เอ้ยน่าจะใช่แหละ
ใช่
ได้ ได้จะคว่ำจะคว่ำ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนบ้านหลังไหนอ่ะปาล์ม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อเลี้ยวนี้ใช่ไหมโอเค
เลี้ยวเลี้ยวขวา ความนั่น
คว่ำไหมคว่ำ
นี่
มันเหมือนจะคว่ำนะแต่ว่ามันไม่คว่ำนะ มาแล้วครับผม เราให้เสียปาล์มเอา รถแมคโครลงนะครับ
กดเชื่อด้วยครับ เปิดเปิดเปิด
ลงมาเลยครับลงมาเลย ใครสนใจเทรลเลอร์ก็ติดต่อช่างต้นได้นะฮะ สวยงามครับ
ใครสนใจซ้ายนี่ก็ติดต่อได้นะ
เฮ้
<laughs> ไม่ใช่ครูบีนะ
ไหนบ่ออ๋อบ่อนี้ใช่ไหม เฮ้ย พอไหมพอไหม
เฮ้ยค้างค้างค้าง
โอ้บ้านหลังนี้โคตรสวยอ่ะ
เออไม่แรงอ่ะค้าง บ้านพี่เกมหรือเปล่า
เกมพี่เกมไม่มาแล้วพี่เกม
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวพี่เอาไปเทแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถไถดันรอนะระหว่างปาล์มไปเทอ่ะ
โอเค
นะครับนะครับ
แหลกแรงไหมวันนี้พูดแหลก
แลกกับอันนี้หรือเปล่าแลกกับแมปหรือเปล่า
น่าจะเป็นน่าเน็ตมากกว่า ผมชอบคันนี้มากที่สุดแล้วเนี่ย
ไอ SK นี่เหรอ
ใช่
มันเป็นยังไงอ่ะอันนี้ปาล์มซื้อมาเหรอ
ใช่
เป็นอย่างนี้
พี่ตักยังไงครับ
โอ้ถ้าไลฟ์สดนี่เราขุดจนเสร็จเลยนะใช่ป่ะ
ใช่ ไปเติมไหม
ฮะจัดไปครับจัดไป
บิน
ไลฟ์สดสักวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเทใกล้ๆนี้นะครับ นี่เลยครับก็เดี๋ยวเราจะถอยขึ้นไปเอ้ย เจ็บอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปเทจากตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เขาจะปรับ พื้นที่นะ
แป๊บนึงนะพี่ไหมผมหยุดแป๊บนึง
โอเค
เน็ตค้างหรือเปล่า โอเคไม่เป็น
แต่พี่เอารถไถดันรอก็ได้
ก็ไม่
ไม่ปามัน
โอเคมาต่อนะ
จะกระตุกตอนเล่นแต่ว่าในคลิปมันจะไม่กระตุกนะ
โอเค
พี่ก็เป็น นะครับขึ้นรถไถต่อเลย ถอดพานออกก่อน โอ้โห กองดินนี่
ดันยากใช่ไหมพอใส่ผ่าน
ไอ้ผานมันเกาะไงผานมันเกาะโอ้โหด้านยากว่ะ จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้
ไม่น่าเสร็จอ่ะ
โอ้แล้วกองดินแบบว่าเขามาเทไว้อะ
ไม่รู้ดีนะใครมาดูไว้ก่อน
ดูดิ
ลาไป
รถไถเราทำงานหนักเลย เจอแบบนี้นะครับโอ้โห
ช่วงนี้พี่แม็กขับรถไถอย่างเดียวอ่ะ
แต่ครับผมสายดันนะฮะเสียปาล์มเขาก็สายจกนะครับผม
นะ
ไอ้ปาล์มสายจก
อ๋อ ขับแมคโคร
เราสายดันนะ
ขับแมคโครขับแมคโคร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เติมมาแล้วอันนี้
เอาตรงไหน
เอาตรงไหนก็ได้ปาล์ม ถอยเทอะ ถอยแบบว่าถอยเลยๆมาหน่อยนะเทเลยๆหน่อย
เอาผมว่าไปรอได้เลย
โอเคครับ เดี๋ยวพี่เอาหกล้อไปรอแล้วกันนะปาล์ม
ดินไม่หล่น
ไปแล้วไปแล้ว
เอออย่างสวยเลยคันเนี้ยใครทำวะ
เฮ้ยอันนั้นพี่ใส่กันชนแบบเหมือนจริงแล้วนะ
ใช่ หาจนได้
ให้คุณน้อยเกมไงใส่ไอ หามาให้
<laughs> โอ้เหยียบเลยน่ะ เออ
เรียบร้อย โดนสอยไปแล้ว
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดี๋ยวผมถอยแมคโครครับ
โอ้โหไม่โครสตาร์ทติดป่ะน่ะ
โอเคเอาเลย จอดตรงนั้นเนี่ยถอยหลังไปนิดนึง
เอา ตัวนี้เนาะโอเค
ครับผม
จัดไปครับผม
ได้เลย
มา เดี๋ยวเอาหกล้อมาถอยให้มาจอดให้แล้วกัน
ต้องหาแมคโครอีกสักคันเนี่ย
โอเคประมาณนี้เอ้ยใกล้ไป
ถอยไปอีกถอยไปอีก อีกเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก
สรุปถอยหรือเดินหน้านี่
เดินหน้า ดินตรงนี้มันจะขุดหมดแล้ว ต้องหาโครถอย เออเดินไปไหนนี่
เอาไปปั๊มไปไหนอ่ะ
ไม่โครคันเร่งช้า อีกตังนึงเต็มแล้ว
ครับใส่ไปเลยอีกตังนึงครับอีกตังนึงอีก2ตักก็ได้ โอ้ ไปแล้วครับเที่ยวที่2อ้าวท้องติด โอ้โหติดติดติด โอ้ปั๊มถอยยากมากเลย
นั่นตกโคตรเยอะอะส่งกับพี่เกมสองคน
ตรงไหนอะ
ทำ ดันกันไม่รู้ดันกันยากอ่ะ
หายแล้วปั๊มรถ6ล้อติดว่ะ ต้องรถถ่ายได้แล้วแหละ
เฮ้ย รถไล่ติดอ่ะ
รถ6ล้อ นะครับ เอารถไถไปดันก่อนไอ้ปามาขับ6ล้อพี่หน่อยนะ ไอ้เคแม่งติดเฉยว่ะ
ได้ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง
ติดเฉยนะครับติดเฉย
อืม
เออ
กำลังไป
ไม่ขึ้น รอฮีโร่อยู่ครับ ฮีโร่กำลังมา
แป๊บนึงฮีโร่เน็ตปิง
<laughs> ฮีโร่เน็ตปิง
เห็นไหม แป๊บนึงแป๊บนึง แตกแป๊บนึง
<laughs> ที่ผ่านแล้วฮีโร่เน็ตปิง ฮีโร่จอดทำอะไรนะ
แป๊บนึงวิ่งขับรถไม่ได้
อ่า
<laughs> ฮีโร่หยุดก่อนแป๊บนึง
เออขึ้นได้แล้วเอ้ยเกือบขึ้นได้ว่ะเออขึ้นได้แล้วเออ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วปาล์ม ฮีโร่เองก็ลำบากนี่
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ฮีโร่มาตอนจบอ่ะ ฮีโร่เองก็ลำบาก
มาแล้วครับ
มาเลยครับมาเลยครับนั่นแหละปาล์มถอยตรงนั้นเลย อ้าวรถไถติด
ตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมพี่
ดำเลยปาล์มดำเลยดำเลย
โอ้
ระวังติดเหมือนพี่นะ แล้วติดอะไรเนี่ยรถไถดิ
ติดแล้วพี่ไหม
เรียบร้อย
ดันตูดได้หน่อย
โอ้
โอ้โห
อีกไหมอีกไหม
ทีนึง
เออ
โอเคได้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 
ดำเลยดำเลย แล้วติดอะไรเนี่ยรถไถติดเหรอ มา เอาเรื่องครับผม
ดันเรียบๆนะ ลงอีกลงอีก
ผมฟาร์มยาวรถแท็กเตอร์มาดันมากเลยว่ะ ปาล์มเอารถแท็กเตอร์มาดันไหม
ตั้งร้านค้าหน่อยพี่ไหม
ฮะ
ตั้งร้านค้าหน่อย
ปาล์มขับรถไถเหรอ
ผมซื้อแมคโครมาเล่นหน่อย
ปาล์มขับรถไถ
ไม่ซื้อแมคโครมาเล่น
เอาเหรอ พี่ตั้งละเดี๋ยวพี่ซื้อแท็กเตอร์ก่อน ซื้อแท็กเตอร์มาดันก่อนแท็กเตอร์อยู่ไหนวะ นี่แท็กเตอร์แท็กเตอร์
ไม่ได้ขับนานแล้วไอตัวเล็ก
มา ไม่เรียบก็ให้มันรู้ไปครับอันนี้ เรียบก็ให้มันรู้ไปครับนี่ฮะ โอ้โถ โอ้กองใหญ่ว่ะ
นี่แมคโครเจียวมาแล้ว
ต้องแบบนี้ จัดเลยครับจัดเลย
แมคโครน่าจะเก่าแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็อืดแมคโครอืด
อันนั้นมันใช่คันในเว็บไหมอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ อืดอืด เนี่ยมีสีพานด้วย
เอ้ยปาล์มได้อยู่ ทำอย่างเดียว <laughs> ปาล์ม ไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์ม เออ จะผ่านแล้วติดรถไถป่ะ โอเวียนหัวไว้ขับคันนี้ โอเค ได้แล้วแหละเนาะ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มามาไอ้ปาล์มไอ้ปาล์ม ปาล์มมาดิ มาดิครับ
เออ
ไอ้ปาล์มตายแน่ไอ้ปาล์มตายไอ้ปาล์มตาย เรียบร้อยไอ้ปาล์มเรียบร้อย ไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่า เรียบร้อยเลยไอ้ปาล์ม เดี๋ยวดับรถไถก่อน โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะฮะวันนี้พบกับเสี่ยปาล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ